สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับวันนี้เรนก็จะมาพูดถึงเส้นทางความรักของเหนือพระรามนะครับจากซีรีส์ This is Love Story เหนือพระรามนั่นเองมาดูกันว่าเส้นทางความรักของพวกเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับมีดราม่าเกิดขึ้นหรือเปล่าหรือว่าหวานแหววแบบหวานเลี่ยนอะไรขนาดนั้นไหมนะครับซึ่งคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเรนก็จะมาเล่าให้กับทุกคนเนี่ยได้ฟังกันนั่นเองนะ เรื่องราวเนี่ยมันได้เริ่มต้นขึ้นนะครับเมื่อเหนือคนที่มีอาการคล้ายคนอกหักเผลอไปมองพระรามน้องชายของแฟนเพื่อนคือมันจะไม่มีอะไรแปลกหรือไม่มีอะไรน่าประทับใจเลยถ้าเกิดน้องพระรามอ่ะไม่ยิ้มนะคะแบบทำตัวเฉยๆชีวิตของเขาอ่ะก็คงเรียบๆเรียนไปวันๆไม่ได้น่ารักสดใสอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยหลังจากนั้นเนี่ยเหนือก็ตัดสินใจตามจีบพระรามนะครับขยันสร้างโอกาสสร้างโมเมนต์ต่างๆให้ตัวเองได้ใกล้ชิดกับพระรามในขณะเดียวกันเนี่ยพระรามเองก็ยอมเปิดใจให้เหนือเข้ามานะคะทั้งสองคนเนี่ยก็เลยได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนั่นเองจากนั้นความรู้สึกที่เหนือตกหลุมรักพระรามตั้งแต่แรกเจอพอได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับก็ยิ่งชอบมากขึ้นจนตัดสินใจขอพระรามคบนะซึ่งพระรามเนี่ยก็ตอบตกลงทั้งสองคนก็เลยได้เป็นแฟนกันในที่สุดนั่นเองฟังมาถึงตรงนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยคงสงสัยว่าเฮ้ยรักกันง่ายขนาดนั้นเลยหรอแบบขอเป็นแฟนแล้วก็ตกลงที่จะคบกันเลยหรออะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงๆแล้วอะตัวพระรามเองอ่ะก็ตกหลุมรักเหนือตั้งแต่แรกเจอเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนั้นน่ะไม่รู้ว่าเหนือแยกออกหรือเปล่าระหว่างเขากับพระลักษณ์อะไรเงี้ยคือไม่รู้ว่าจะเข้าหายังไงแต่แล้วเหนือก็เข้ามานะครับมาโยดมาจีบแสดงความชัดเจนแบบเกินเบอร์มากๆแล้วก็จริงใจมากๆเขาก็เลยไม่ปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองแล้วก็รับรักเหนือในที่สุดนั่นเองคือต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยหวานมากใสมากหวานกูแบบเกินเบอร์มากๆนะครับคือตั้งแต่บรรทัดแรกจนถึงบรรทัดสุดท้ายอ่ะก็คือไม่มีความดราม่าอะไรเลยนะคะมีความกุ๊กกิ๊กน่ารักสดใสแบบ feel good มากๆนะครับถ้าเกิดใครชอบซีรีส์ประมาณนี้หนังสือนิยายประมาณนี้อะไรเงี้ยเรื่องนี้เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับเพราะว่ามันดีมากๆจริงๆเนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเส้นทางความรักของเหนือพระรามนะครับจะบอกว่าคู่นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่ารักทุกคนไม่มีอุปสรรคอะไรเลยไม่มีดราม่าก็คือหวานแหวววือหวานน่ารักกุ๊กกิ๊กคือดีไปหมดแบบดีงามมากๆนะครับถ้าเกิดใครชอบคู่นี้นะครับก็ฝากติดตามในเวอร์ชั่นของซีรีส์ด้วยละกันนะครับซึ่งซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะ on air ทุกวันเสาร์นะครับเวลาสี่ทุ่มตรงทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ที วี เท่านั้นนั่นเองครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เรนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรนก็ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะบ๊ายบาย